สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูสาวลาออกราชการทั้งที่เงินเดือนสวัสดิการดีเบื่อระบบบ้าเอกสารงานกลืนกินชีวิต วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ผู้ใช้ Facebook สันสนีวงหงส์โพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงการลาออกจากราชการใจความสรุปว่าลาออกจากราชการบันทึกความทรงจำณ 1 พฤษภาคม 2566 นางสันสนีมุกดาหาร 27 มีนาคม 2566 ยื่นคำร้องขอลาออกจากราชการโดยมีคำสั่งสพม.จบตร.ที่ 101/2566 อนุญาตให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาลาออกจากราชการมีผลตั้งแต่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 รับราชการรวม 10 ปี 8 เดือน 24 วัน สิ่งที่ภาคภูมิใจในอดีตที่ผ่านมาการสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้ลำดับที่ 4 ของเขตเรียนจบปริญญาโทด้านการสอนมาอย่างเข้มข้นจนหยดสุดท้ายทุ่มเทกับการสอนมาอย่างดีตลอดอายุราชการทุ่มเทกับงานราชการมาอย่างหนักไม่เคยแผ่วการเป็นครูบรรจุใหม่ที่หนองบอนวิทยาคมทำให้มีโอกาสทำงานพิธีกรจากการชักชวนของพี่ปัดจากคนที่พูดน้อยมากจนกลายเป็นความสามารถพิเศษในปัจจุบันและเป็นทักษะติดตัวที่ต่อยอดในการรับราชการได้อย่างดีและแม้ว่ารับราชการอยู่ที่โรงเรียนไหนสันสนีพบว่าได้โอกาสทำงานสำคัญสำคัญอยู่เสมอตำแหน่งล่าสุดที่ได้รับก่อนลาออกหัวหน้างานสภานักเรียนรองหัวหน้าระดับม.4 และมีส่วนร่วมกับงานสำคัญสำคัญของโรงเรียนจากการเป็นหัวหน้างานสภานักเรียนอีกมากมาย คำถามที่หลายคนคงถามตรงกันคือลาออกทำไมในช่วงแรกที่ตัดสินใจบอกคนอื่นน้อยมากเพราะงานเยอะยังไม่พร้อมจะตอบคำถามใครนักพอเวลาผ่านไปก็เริ่มบอกคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเพื่อให้เขาได้เตรียมวางแผนก่อนที่เราจะออกลาออกทำไมขอตอบในส่วนที่อยากตอบและอยากสื่อสารจะได้เข้าใจตรงกันว่าทำไมสันสนีไม่ไปโรงเรียน 1. ชีวิตการเป็นครูของสันสนีในปัจจุบันนั้นเหนื่อยและหนักหนามากสมกับคำว่าคุรุที่แปลว่าหนักตั้งแต่รับราชการมาไม่เคยมีคำว่าสบายใครที่บอกอาชีพครูสบายนี่อยากให้มาลองเลย 2. สันสนีไม่ได้เป็นครูอย่างเดียวเป็นชาวสวนด้วยและเป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้เดิมจันทร์ถึงศุกร์กลางวันและกลางคืนทำงานโรงเรียนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดอื่นๆทำงานสวนแต่ปัจจุบันพบว่างานโรงเรียนได้กลืนกินชีวิตสันสนีไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแทบไม่มีเวลาให้กับสวนหรือการพักผ่อนเลยเสาร์อาทิตย์กลางวันกลางคืนยังนั่งพิมพ์งานแงกๆอยู่หน้าคอม งานโรงเรียนหลอกหลอนทั้งวันทั้งคืน ช่วงเวลาสำคัญของสวน เช่นการแต่งลูกและการขายมันเป็นดีลสำคัญมาก แต่ก็มาไม่ได้ต้องไปโรงเรียน 4. ความคิดว่าจะลาออกไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าปีแล้ว แค่ไม่ได้พูดกับใครเยอะ อยู่ๆเป้าหมายของชีวิตก็คือการลาออกเฉย ถามว่าทำไมเราเบื่อระบบหลายๆอย่างตรงที่มันทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เป็นระบบที่บ้าเอกสารมาก ต้องปั่นเอกสารหนาๆเยอะมาก แต่ไม่ได้มีใครอ่านหรอก ดูแค่ปกคืออะไรหนาไหมส่งยังจบ แล้วก็เบื่อวิธีของครูที่บ้าการแข่งขัน ไม่อยากแข่งก็ต้องแข่งเพื่อชื่อเสียงของโรงเรียน เพื่อให้มีผลงาน เด็กบางกลุ่มบางคนเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ โดยเฉพาะแข่งสปหทก เอาจริงๆนะ ส่งครูแข่งเถอะ หมดงบกันไปเท่าไหร่ ความรู้สึกส่วนตัวมองว่าเรากำลังหลงทางกันหรือเปล่า สิ่งที่เราควรโฟกัสคือการสอนในห้อง งานสอนมันต้องมาลำดับหนึ่ง ไม่ใช่งานพิเศษ ไม่ใช่งานอื่น แล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่คนเป็นครูก็รู้กันดี การรอให้อายุราชการครบ 25 ปีแล้วค่อยลาออก สำหรับศันสนีย์จึงเป็นไปได้ยากมากๆ 5. สุดท้ายก็ตกตะกอนว่าการรับราชการครูดีนะ ศันสนีย์ภูมิใจที่ได้รับราชการครู เงินเดือนดีกว่าราชการอื่นๆ มีสวัสดิการให้นั่นนี่ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือสุขภาพกายใจเวลาชีวิตที่ต้องทุ่มณตอนนี้เริ่มมองว่ามันไม่คุ้ม ครูที่สบายคือครูที่ตายแล้วกับครูที่ไม่ทำงาน เราเป็นคนทำอะไรจริงจังและทุ่มเท การให้เราลอยๆค่อยๆลดงานจนเป็นครูที่ไม่ทำงาน ไม่ใช่วิถีของศันสนีย์อาชีพครูก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่มันแค่ไม่เข้ากันกับสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบันแล้ว ในอดีตเป้าหมายของชีวิตคือการเติบโตในชีวิตราชการ แต่ปัจจุบันความคิดเปลี่ยนไป เป้าหมายของชีวิตเราคือการได้ใช้ชีวิต มีสุขภาพกายใจที่ดี และมีเวลากับครอบครัว
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ